คอลเลกชันน้องใหม่นะคะ ต้อนรับปีนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยเก๋น่ารักมากนะคะ รุ่น Jessica นั่นเองนะคะ ตัดขึ้นมา 2 ขนาดด้วยกันเลยนี่ สวยจนต้องบอกเลยว่า 2 ขนาดนี่นะคะ พร้อมส่งเลย ไม่ว่าจะเป็น 8 นิ้วหรือว่า 10 นิ้วนั่นเองนี่สะพายขึ้นไหล่ได้ cross body รูดปึ๊ดเลยค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะใช้งานง่ายมากและลงตัวมากนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังตามหากระเป๋าแบบ everyday bag นะคะ รุ่นนี้นะคะ เปิดปิดนะคะก็แค่หมุนล็อกนะคะ ตัวนี้นี่งานอะไรสั่งทำพิเศษเลยสำหรับคอลเลคชันนี้โดยเฉพาะเลยนะ นี่สวยเก๋น่ารักมาก นี่ภายในนะคะนี่เปิดอ้ากว้างนะคะ นี่ ใช้งานง่ายนี่แบบนี้เลย มีช่องซิปให้เรียบร้อยเลยนะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้สบายมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังตามหากระเป๋าแบบใช้ everyday bag นะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวยังเหลือพื้นที่ให้อีกเยอะเลย จะไปใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาว 2 ใบยังได้เลยเนี่ยเห็นไหมบอกเลยว่าจุมากนี่ตัวนี้เลย อ่ะนี่เปิดปิดนะคะ วางสายบิดล็อกได้เลยค่ะ นี่ใส่เป็นพวก iPad mini ก็ได้เนาะ หรือว่าจะเป็น แป้งพับนะคะ ใส่ของมือถือ 2 เครื่องก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับรุ่นนี้เลย ตัวนี้สะพาย cross body แบบนี้หรือว่าจะสะพายขึ้นไหล่แบบนี้ได้หมดเลยเนาะ แบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่านี่ถ้าเป็นไซส์ 8 นิ้วสะพาย cross body ยังไง ตัวนี้นะคะ 8 นิ้วนะคะ มาพร้อมนี่เลย เปิดปิดเหมือนกันบิดล็อกขึ้นมานะคะ ภายในอ้ากว้างนะคะ มีช่องเสียบบัตรให้นะคะ แล้วยังไม่พอมีช่องหลังให้นี่สามารถเสียบได้อีกนะคะ นี่แบบนี้เลยสะพายขึ้นไหล่ได้นี่ใบใหญ่ก็มีเนาะมีช่องหลังให้นะคะ สามารถเสียบของได้อีกนะคะ หรือว่าเป็นมือถือตระกูลฝาพับก็สามารถเสียบช่องหลังได้เช่นกันนี่ cross body ได้นะคะ หรือว่าจะนี่เลยนี่เดี๋ยว cross body ให้ดูนี่ไซส์ 8 นิ้วก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง น่ารักเนาะนี่สวยน่ารักค่ะนี่ตัวนี้นะคะ เป็นหนังแกะแท้ทั้งใบคือมันนิ่มแล้วเบามากเนี่ย เป็นหนังแกะมันมีความนิ่มความ soft นะนี่ แล้วงานดู signature ของเขานะคะ ก็คือออกแบบมาให้ลงตัวกับการที่เป็นฝาพับนะคะ แล้วเป็นลายนี้นะคะ แบบนี้เลยนี่ ลายตารางตรงทุกช่องเนาะ สนใจนะคะสำหรับคอลเลคชันนี้เลยนะคะ มาพร้อมโปรดีๆอีกแล้วนะคะ ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะคะ จัดโปรหมดเลยไซส์เล็กนะลดเหลือเพียง 2,555 บาท ส่วนไซส์ใหญ่ลดเหลือเพียง 2,855 บาทเท่านั้นนะ เป็นคอลเลคชันน้องใหม่ล่าสุดเลย นี่สนใจนะ นี่ทักแชทได้เลย หรือว่าจะขอดูเพิ่มเติม หรือว่ากดโค้ดลดเพิ่มได้อีกด้วยสนใจก็นี่เลยคอลเลคชันใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ